ทางด้านของกอรมนจังหวัดตราดนะครับมีการจัดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ ประกวดกล่าวสุนทรพจน์ เยาวชนรักสถาบัน และประกวดคลิปวิดีโอเยาวชนในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นาวาเอกประการขำชวี หัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและแผนการข่าวกอรมนจังหวัดตราดครับท่านเปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมประกวดการกล่าวสุนทรพจน์เยาวชนรักสถาบัน และกิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอ เยาวชนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนาวาเอกจงกลหอมจันทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดฝ่ายทหารเป็นประธานในพิธี ให้เกียรติมอบโล่และเงินรางวัลให้กับนักเรียนที่เข้าประกวดในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากนางสุกัญญากูลนรา ผู้อำนวยการโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาทำการตัดสินการประกวดในครั้งนี้ที่ห้องประชุมชั้นสามโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม จังหวัดตราด รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดฝ่ายทหารได้ได้กล่าวครับว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนเกิดความตระหนักถึงความสำคัญความภาคภูมิใจเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่นำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตและความตั้งใจอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง